เรามาอยู่ใน town ของ Napple นะคะท่านผู้ชมเรามาเดินอยากจะบอกว่าอากาศร้อนมากท่านผู้ชม อากาศร้อนพี่น้อง มอเตอร์ไซค์หลายค่ะท่านผู้ชม บ้านเมืองก็เจ้าเอ่อ แคลแคลท่านผู้ชมแคล แคลก็หมายถึงบ่บ่บ่สะอาดนะพี่น้องนะพื้นเพิ่นเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยคิดฮอดเมืองไทยเด้เมืองไทยบ้านเราก็มีทุกมีที่สะอาดเยอะๆนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่รู้ <laughs> Good for you เป็น art นะท่านผู้ชม That been around here is beautiful. Go go to Mado. Me to Mado. Mado over there. ไป Mado. <laughs> แต่ ขณะนี้เราเข้ามาใน town นะท่านผู้ชม ที่ Naples building เขาก็จะเป็น เก่าๆแก่ๆนะท่านผู้ชมนะ สไตล์ยุโรป สไตล์ยุโรป Look at that
World Cup? Oh yeah.
คนเดิน
Spain, Italy, England, France.
I was gonna ask to buy stuffed animal.
เอาภาพสวยๆมาฝากนะท่านผู้ชม อิตาลีท่านผู้ชมอิตาลีจะมี building สวยๆนะท่านผู้ชม
Hey Donovan, look at the sweet cooler.
What?
All the sweets.
They're huge.
All the sweets.
There's your chocolate croissant. Grandma, it's dripping water right there.
ขณะนี้เราเข้ามาใน church นะคะท่านผู้ชม จะพาดูว่าอลังการขนาดไหน อลังการงานสร้างนะท่านผู้ชม ว้าว โบสถ์ด้วยพี่น้องเป็นโบสถ์ โบสถ์สวยมาก อายุหลายร้อยปีนะคะเนี่ย อายุหลายร้อยปีแล้วท่านผู้ชมนะ ก็ยังดูดีอยู่นะ Oh my goodness ไม่ได้ คุณนะ ค่ะคุณผู้ชม ว้าว เป็นบุญตาที่ได้มาเห็นนะคะท่านผู้ชมนะ